มาใหม่ๆ สดๆ ร้อนๆเลยคุณผู้ชม อ่า คันนี้ราคา สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะครับ Vios นะครับ หนึ่งจุดห้า มิตรปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ คันนี้บอกเลยว่าไม่ไม่ถึงแสนนะครับ ไม่น้อยมากๆนะครับคุณผู้ชม อ่า สวัสดีนะครับคุณผู้ชม สวัสดีวันนี้พบกับผมอีกแล้ว ตี๋เพชรยนต์ที่ปรึกษาด้านการขายบริษัทเพชรยนต์นะครับ วันนี้นะครับผมอยู่ที่สาขาสุวินทวงศ์ สี่สิบหก นะครับ ตรงนี้เราบริ สาขานี้นะครับ เรามีรถให้คุณผู้ชมเลือกมากมายหลายแบบหลายสไตล์เลยนะครับ รถมีสต็อกมากกว่า ห้าร้อย คันนะครับ ที่นี่นะครับ เราขายรถคุณภาพเกรด A นะครับคุณผู้ชม อ่า เกรด A ยังไง ผมพาไปดูคร่าวๆนะครับ เจ้าตัวนี้นะครับเป็น Vios หนึ่งจุดห้า มิดปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ราคาเพียง สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นคุณผู้ชม อ่า คันนี้เลขไมล์นะครับ ไม่ถึงแสนนะครับ น่าจะอยู่ เก้า เก้าหมื่น นิดๆนะครับ เลขไมล์นะครับ อ่า คันนี้เป็นสีบรอนซ์เงินนะครับคุณผู้ชม อ่ะ ชมรายละเอียดกันนะครับ ไฟหน้านะครับ เป็นไฟนะครับ โปรเจคเตอร์นะครับคุณผู้ชมมองเห็นไหม อ่า ด้านหน้านะครับ ตัว สัญลักษณ์นะครับ โตโยต้านะครับ ตัดด้วยโครเมียมนะครับ ตัดด้วยสีดำเงา อ่า ไฟนะครับ ด้านนี้นะครับ เป็นโปรเจคเตอร์เหมือนกันนะครับ ไม่มีการเปลี่ยนมานะครับคุณผู้ชม ไม่มีรอยแตก รอยเหลือง รอยชน รอยขูดแต่อย่างใดนะครับคุณผู้ชม รถสภาพสวยเกรด A มากคุณผู้ชม อ่า คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลยนะครับ ซุ้มนะครับ ซุ้มล้อนะครับ แนบชิดสนิทกันนะครับ แนบชิดติดกันเลยนะครับ อ่า สวยๆเกรด A แบบนี้เลยนะครับ ที่บริษัทเรานะครับ อ่ะ ผมพาดูรอบๆตัวรถดีกว่านะครับ คันนี้นะครับ ได้แม็กเดิมๆโรงงานหล่อๆแบบนี้เลยครับ เป็นแม็ก แบบนี้นะครับ เดิมๆโรงงานเลย ยางนะครับ เป็นยาง Dunlop นะครับ ปีไม่ ผมดูปีให้นะครับ สักครู่นะ อ่า เป็นยางนะครับ ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับคุณผู้ชม อ่า ได้ยางใหม่ๆแบบนี้ ดอกล้นๆสวยๆแบบนี้เลยคุณผู้ชม ซุ้มล้อนะครับ แนบชิดสนิทกันนะครับ ไม่มี รายละเอียดตัวรถนะครับ ไม่มีรอยลักยิ้มแต่อย่างใดนะครับคุณผู้ชม ในส่วนของซุ้มล้อนะครับ อ่า ใหม่ๆกริบๆแบบนี้เลย กระจกนะครับ เป็นกระจกเดิมๆนะครับ กระจกเดิมๆโรงงานโตโยต้าเลยนะครับ อ่า คุณผู้ชมเห็นไหมครับ ตัวไฟ ตัวกระจกข้างนะครับ กระจกมองข้างนะครับ ได้สีเดียวกับตัวรถเลยคุณผู้ชม มีไฟเลี้ยวให้ในตัวนะครับ พับปรับไฟฟ้าคุณผู้ชม อ่า ในส่วนของกระจกด้านนี้นะครับ เดิมๆโรงงานเลยครับ เห็นไหม ตาโตโยต้านะครับ ไม่มีการเปลี่ยนกระจกแต่อย่างใดนะครับ อ่า ในส่วนของด้านในนะครับได้เป็นเบาะหนังแบบนี้สวยๆเลยคุณผู้ชมเจ้าของเก่านะครับดูแลมาดีสุดๆนะครับคุณผู้ชม อ่า คอนโซลนะครับใหม่ๆสีดำเงาๆสวยๆแบบนี้เลยคุณผู้ชม อ่าตัดด้วยสีลายสีนี้ นะครับ อ่า อ่ะเราพามาดู รอยสปอร์ตเม็ดอาร์คกันดีกว่าสำหรับรถมือสองที่ต้องดูนะครับผมจะให้ดูนะ อ่า รอยสปอร์ตเม็ดอาร์คนะครับเรียงกลมๆสวยๆแบบนี้เลยเม็ดกลมๆคมๆแบบนี้เลยนะครับ อ่าไม่มีการตัดการต่อตัวถังแต่อย่างใดนะครับ ไม่มีการแงะการแกะคุณผู้ชม อ่ะซื้อรถที่เรานะครับคุณผู้ชมสบายใจได้เลยนะครับ ว่ารถที่นี่ไม่มีพลิกคว่ำ ชนหนักหรือว่าจมน้ำมาแน่นอนเรารับประกันคุณผู้ชม อ่ะ แล้วเราพาจะพาคุณผู้ชมไปดูตัวข้างๆกันข้างหลังกัน กระจกมองหลังนะครับกระจกฝั่งนี้นะครับ สีบานนะครับ ข้างหน้าข้างหลังนะครับเดิมๆ โตโยต้าโรงงานเลยนะครับ ในส่วนของด้านหลังนะครับเหมือนไม่ค่อยได้ใช้งานมาเลยคุณผู้ชม อ่าเบาะหนังยังตึงๆอยู่เลยนะครับ มีที่เก็บ แก้วน้ำนะครับ ด้านหลังให้อ่า นะครับ อ่ะ เมื่อกี้ ลืมพาดูน็อตเสาบีเราชมกันสักนิด อ่า น็อตเสาบีนะครับไม่มีการขันไขขยับนะครับแต่อย่างใดแสดงว่ารถคันนี้ไม่มีการเปลี่ยน ตัวของประตูมาแน่นอนนะครับคุณผู้ชม อ่าไม่มีการขันไขขยับอย่างใดนะครับ รถปียี่สิบเอ็ดครับ อ่ารถปียี่สิบเอ็ด สวยๆเลย อ่า ด้านข้างไม่มีรอยลักยิ้มไม่มีรอยเบียดรอยชนแต่อย่างใดนะครับรถสวยๆกริบๆเลยคุณผู้ชม ในส่วนของไฟท้ายนะครับ ใหม่ๆสวยๆแบบนี้เลย อ่าไม่มีรอยขูดรอยชนนะครับ ตรงนี้ตัดมาด้วยโครเมียมนะครับตรงนี้ ตา Vios นะครับ อ่า ด้านหลังก็ใหม่ๆสวยๆเลยนะครับ ไฟด้านนี้เหมือนกันครับไม่มีการเบียดการชนแต่อย่างใดนะครับ อ่า ในส่วนของ ข้างด้านนี้นะครับตัวรถนะครับ ไม่มีรอยลักยิ้มรอยอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับคุณผู้ชม อ่ะ บอกเลยว่ายางใหม่ ยางใหม่นะครับปียี่สิบสี่ทั้งสี่เส้นเลย อ่ะเราเปลี่ยนให้คุณผู้ชมละ อ่าด้านในหล่อๆอย่างนี้เลยนะครับ รอย อ๋อ อ่า ไม่มีรอยแกะรอยแงะแต่อย่างใดนะครับคุณผู้ชม สปอร์ตเม็ดอาร์คเม็ดกลมๆสวยๆแบบนี้เลยยังอยู่ครบ ครบครบไม่มีการแงะการแกะแต่อย่างใดนะครับคุณผู้ชม อย่างที่บอกครับคุณผู้ชมซื้อรถที่เราคุณผู้ชมสบายใจได้เลยผมพาดูรายละเอียด กันครบๆเลยนะครับสำหรับรถมือสองที่คุณผู้ชมจะตัดสินใจซื้อนะว่าต้องดูอะไรบ้างนะ อ่าสักครู่ครับ มาปล่อยมันไว้อย่างนั้นแหละ อ่าเดิมๆโรงงานเลยนะครับ กระจกโตโยต้า อ่าในส่วนของด้านในนะครับ ฝั่งนี้เหมือนกันนะครับ ไม่มีการ แงะการแกะแต่อย่างใดใดๆทั้งสิ้นนะครับคุณผู้ชม อ่ารอยสปอร์ตเม็ดอาร์คนะครับ อยู่ครบเหล็กแนบชิดกันดีนะครับ เม็ดกลมเรียงสวยดีเลยอย่างเงี้ยเม็ดเดิมๆโรงงานเลยคุณผู้ชม เม็ดเดิมๆโรงงานมาแบบนี้เลยอ่า ในส่วนของด้านในนะครับ พวงมาลัยนะครับได้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคุณผู้ชมอ่าเกียร์นะครับเป็นเกียร์ออโต้นะ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะครับ จอนะครับเป็นจอทัชสกรีนนะครับเดิมๆโรงงานเลย มาให้แบบนี้เลยนะ พาสตาร์ทฟังเสียงเครื่องกันดีกว่านะครับ อ่า ฟังเสียงเครื่องกัน อ่า ไมล์อย่างที่บอกครับ เก้าหมื่นเก้าพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า กิโลเท่านั้นคุณผู้ชม เลขไมล์นะครับ ตัวรถสะอาดเรียบร้อยดี ตัวหน้าจอใช้งานได้ปกตินะครับ แอร์นะครับ ปรับได้ แบบนี้เลย อ่า นี้เลยนะครับ อ่า ปรับเป็นออโต้ ก็ได้เช่นกัน ใหม่ๆเลยคุณผู้ชม สวยๆเลยรถเพิ่งเข้ามาใหม่แน่นอน อ่า ในส่วนของนี่ ข้างบนนะครับ ไม่มีรอยเจิมรอยเปื้อนอะไรแต่อย่างใดนะครับ ที่บริษัทเรานะครับ ถ่ายบางทีอาจจะเปื้อนบ้าง เล็กน้อยนะครับ แต่วันรับรถนะครับ เราสปาให้นะครับ ตรงไหนเปื้อนไม่สะอาดนะครับ ไม่ถูกใจเราจัดการให้นะครับ คุณผู้ชมไว้ใจได้เลย ที่สำคัญนะครับ รถเรานะครับ เน้นย้ำเรื่อง การ พลิกคว่ำชนหนักหรือว่าจมน้ำนะครับ คุณผู้ชม อ่า นี้นะครับ เป็นเอกสารนะครับ ตัวรถเนาะ อ่า รถปียี่สิบเอ็ดนะครับ ถูกต้องเรียบร้อยนะครับ คันนี้ มีเล่มให้หมดทุกคันนะครับ รถที่บริษัทเรานะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมพามา ดูห้องข้างหลังกันดีกว่า ในส่วนของที่เก็บของด้านหลัง ในส่วนของด้านหลังนะครับที่เก็บของเนาะ กว้างดีนะครับกว้างดีเลย วางของได้เยอะมากคุณผู้ชม อ่าในส่วนของ ฝาหลังนะครับ น็อตนะครับ ไม่มีการขันไขขยับแต่อย่างใดนะคุณผู้ชม แสดงว่าไม่มีการเปลี่ยนแน่นอนนะครับซีลเดิมๆโรงงานแบบนี้เลย อ่าซีลเดิมๆโรงงานแบบนี้เลยนะครับ ไม่มีรอยแต่อย่างใดนะครับ ดูนะครับ อาจจะมีเปื้อนเป็นคราบบ้างนะครับพอดีรถเราจอดไว้นะครับ เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ จอดไว้ยังไม่ได้ทำความสะอาดอ่ารอยน็อต ไม่มีการขันไขขยับครับ ซีลเดิมๆเลยนะครับเดิมๆโรงงานเลยแบบนี้เลยเป็นเป็นสีเดียวกับตัวถังรถนะครับตัวรถเลยอ่า อ่า รอยนี้นะครับไม่มีการแกะการแงะแต่อย่างใดแนบชิดสนิทกันนะครับอ่าไม่มีการแกะการแงะแต่อย่างใดนะครับ อ่าของเดิมๆโรงงานทั้งหมดเลย ตัวนี้ก็ไม่มีการแกะการแงะแต่อย่างใดนะคุณผู้ชม ในส่วนของ ยางอะไหล่ อ่าเรามีมาให้ครับ ยังแทบไม่ได้ใช้เลยนะครับยางอะไหล่ มันใหม่ๆหล่อๆแบบนี้เลยอุปกรณ์นะครับ เครื่องมือนะครับเราก็มีมาให้นะครับ อ่าในส่วนของตัวนี้เป็นอุปกรณ์เครื่องมืออ่า เราดูชมด้านหลังกันแล้วเราชมด้านหน้ากันบ้างนะครับในส่วนของห้องเครื่อง อ้าวใหม่ๆหล่อๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับ รถประวัติเดียวรถมือเดียวประวัติศูนย์แน่นอนคุณผู้ชมไว้ใจได้เลยที่บริษัทเรานะครับ เปิดบริการมามากกว่า ยี่สิบห้า ปีนะครับคุณผู้ชมอ่ะขออนุญาตนะครับเปิดฝากระโปรงสักนิดนึง อ่า เสียงเครื่องเงียบดีนะครับเป็นเครื่อง วี วี ที ไอ นะครับคันนี้นะครับเป็นเครื่องสี่สูบ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบหก ซีซี หนึ่งร้อยแปดแรงม้าคุณผู้ชม อ่าเสียงเครื่องเงียบๆนิ่งๆแบบนี้เลยคุณผู้ชม อ่า นะครับยังดูใหม่อยู่เลยนะครับห้องเครื่องนะ หล่อๆเลย ในส่วนของน็อตไม่มีการขันไขขยับคือไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับ นะครับสปอร์ตเม็ดอาร์คนะครับยังแนบชิดติดกันนะครับไม่มีการแกะแต่อย่างใดเลยนะ อ่า ผมพามาดูในส่วนเรื่องของการชนหนักนะครับถ้าเกิดว่าชนหนักหนักนะครับ รอยที่ผมพาทุกคนดูนะครับต้องมีการแกะการแงะนะครับรถไม่มีการจมน้ำนะครับ อ่า ยัง ในส่วนของ หม้อน้ำอ่า หมุดตัวนี้นะครับยังอยู่เดิมๆเลยไม่มีการแกะการแงะนะครับ อ่าดู น็อตตัวนี้ก็มีการขันไขขยับนะครับคุณผู้ชม อ่าตัวนี้เสียงเครื่องนี่ครับ นิ่งมากนะครับคุณผู้ชมอย่างที่บอกครับ Vios ขึ้นชื่อเรื่องความอึดถึกทนอยู่แล้วครับไมล์ ประมาณเกือบเกือบแสนเรื่องแสนนิดๆแบบนี้ครับ อ่ายังถือว่าน้อยมากนะ Vios ยังใช้ได้อีกยาวเลยนะครับ ที่สำคัญนะครับรถคันนี้สี่ปีแล้วนะครับ ใช้แค่เก้า เก้าหมื่นเก้าพันกิโลเท่านั้นคุณผู้ชมถือว่าใช้น้อยมากเลยนะ อ่าน็อตตัวนี้นะครับรอยเม็ดอาร์คนะครับแนบชิดติดกันนะครับน็อตไม่มีการขันไขขยับนะครับ ในส่วนของฝากระโปรงนะครับน็อตก็ไม่มีการขันไขขยับนะครับซีลเดิมๆนะครับซีลเดิมๆโรงงานเลยคุณผู้ชมอ่ารูระบายความร้อนคมสวยนะครับแบบนี้เลย อ่า นะครับ ฝากระโปรงเดิมๆโรงงานเลยคุณผู้ชม อ่า นะครับเดิมๆโรงงานยังไงมีตาปั๊มมาแบบนี้นะครับตาปั๊มโตโยต้านะครับคุณผู้ชมอ่ะถ้าเกิดคุณผู้ชมนะครับ สนใจนะครับผมพาดูรายละเอียดคร่าวๆแล้วเนาะ ในส่วนของรถ มือสองที่ต้องดูจริงๆนะครับ คันนี้นะครับถ้าเกิดคุณผู้ชมนะครับสนใจนะครับสามารถติดต่อผมได้เลยนะติดต่อผมโดยตรงเลยทักแชทส่วนตัวเอ่อผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะครับด้านล่างมุมขวามือนะครับคุณผู้ชมถ้าเกิดคุณผู้ชมสนใจติดต่อผมได้เลยเบอร์โทร ศูนย์ เก้า สี่ สอง ศูนย์ สาม ห้า ศูนย์ หก หก คุณผู้ชมอ่ะเบอร์โทรผมแอดไลน์ได้เหมือนกันนะครับสำหรับวันนี้เท่านี้ครับขอบคุณครับ